เอามึงก็กระโดดเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอ้า เด็ด เอ้ยมึงนึกแต่ตรงนู้นมาดิ
แม่งเสียวไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
ดูอย่างนี้อ่ะไม่กล้าคนบอสไอ้เงี้ย
โอ้
เฮ้ยขอลองเฉยๆได้ปะล่ะ
ได้
จะให้เขาข้ามอย่างเงี้ยนะ
เออ
โอ้โหยังติดอ่ะ
ใคร
เอาละครับคนถ่ายคลิปมาทำเองครับ
บักเสี่ยวเว้ยบักเสี่ยว
ไม่กล้าครับไม่กล้า
ควาย นี่
ดูครับดูของจริง โอ้โห
สำนักดูหน้าครับเนื้อนะครับ
โอ้ย
แม่งไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย